พูดเคล็ดลับการเลี้ยงลูก คุณแม่วัชสา คุณแม่ของแอฟ ทักษรเผยวิธีการเลี้ยงแอฟ น้องปีใหม่ ทำยังไงให้ออกมาเรียบร้อยมาก นิสัยดีมาก โดยไม่ตีแต่อย่างใด ชมพู่ อารยา ได้ฟังแล้วยังอึ้ง แอฟ ทักษรได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราที่นิสัยน่ารัก เรียบร้อย ไม่พูดคำหยาบ หรือแม้กระทั่งน้องปีใหม่ ที่ก็กลายเป็นเด็กที่น่ารักจนเป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนด้วย ซึ่งเรื่องนี้จะยกเครดิตให้ใครไปไม่ได้เลย นอกจากคุณยายวัชสา คุณแม่ของแอฟ ทักษรและคุณยายของน้องปีใหม่ ล่าสุด ในรายการสามแซ่บได้เชิญแอฟน้องปีใหม่ และคุณยายวัชสาสามรุ่นแห่งบ้านพักสุขเจริญ มาร่วมพูดคุยกัน โดยเมื่อถามว่าความเป็นระเบียบของคุณยายวัชสา มี1 ถึง 10 จะให้เท่าไหร่ น้องปีใหม่ก็บอกว่าให้ 1,000 ล้าน ส่วนแอฟก็บอกว่ามีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นเลย น้องปีใหม่บอกว่า คุณยายเป็นคนที่มีระเบียบมาก จะบอกทุกคนให้ทำอะไร หากทำอะไรผิดคุณยายก็จะจุ แต่คุณยายไม่เคยตีทั้งแอฟและน้องปีใหม่ เพราะคุณยายไม่เชื่อในการใช้กำลัง เช่น เวลาทานข้าว จะไม่ให้คำสอบไว้บนโต๊ะ ห้ามพูดตอนกินข้าว หากเราทานข้าวเสร็จแล้ว คนอื่นยังทานไม่เสร็จ ก็จะไม่ให้ลุก ส่วนแอฟบอกว่า ตอนเด็กๆ แอฟไม่ได้รู้สึกว่าโดนบังคับ ตนรู้สึกปกติมาก เลยทำให้แอฟกลายเป็นคนเรียบร้อยโดยธรรมชาติ ด้านคุณยายบอกว่าเวลาที่ตนอบรมลูก ตนไม่เคยบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราต้องทำให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่าง เพราะตนก็ได้มาจากคุณทวดของน้องปีใหม่อีกที ชมพู่บอกว่านี่คือซีเจแล้วนะคะ ตอนนั้นที่บ้านมีแต่ผู้หญิง6 คน คุณทวดก็อยากให้ลูกเป็นระเบียบ ท่านก็จะสอนมารยาท แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ท่านทำเป็นตัวอย่าง เราเห็นทุกวันก็เลยซึมเข้าไป เมื่อตนมีลูกเอง ก็ใช้วิธีของคุณทวดก็จะดีเหมือนกัน เพราะลูกก็ไม่เบื่อเราว่าเราต้องบอกให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่เหนื่อยด้วย เขาดูเราทุกวัน เราก็ซึมไปเอง อย่างไรก็ตาม ในเคสของน้องปีใหม่ แอฟบอกว่า คุณแม่ของแอฟจะบอกว่าเลี้ยงลูกง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปสอนอะไรเยอะ เราทำเป็นตัวอย่าง เราทำยังไง ลูกก็เป็นอย่างนั้น แต่น้องปีใหม่คือล้มล้างทุกทฤษฎี เด็กสมัยนี้เกิดมาพร้อมกับความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเป็นตัวอย่างแล้วเขาจะทำเลย เราก็ต้องพูดอยู่ดี จึงเป็นเหตุให้คุณยายจ้ำจี้จ้ำไชมากกับน้องปีใหม่ ใช้วิธีเดียวกับแอฟไม่ได้เลย แต่อย่างแอฟจะมีดุมีตีน้องปีใหม่บ้าง แต่คุณยายจะไม่ตีเลย